สวัสดีครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม นี่เราก็ นะครับ พาทั้งสองเชือกเลยนะครับไปอาบน้ำนะครับ นี่ก็เป็นพ่อใหญ่นะครับ ออมทรัพย์นะครับกับน้องชมพู่นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นน้องชมพู่ครับมามามา เปลี่ยนนะ มา มา ตอนนี้เราให้กินต้นไม้ก่อนนะครับผม ต้นไม้เพื่อรอ ไปอาบน้ำนะครับผม พ่อใหญ่ก็เพิ่งหายตกมันเสร็จนะครับนี่ ผู้ทำไรผู้ ให้เขากินต้นไม้เพื่อ ดูก่อนนะครับ เรากินไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อรอดู อาการของพ่อใหญ่ด้วยนะครับผม กินดีมากเลยครับบนสูงบนหอบเลย บนสูง เพิ่งหายตกมันเขาก็จะกินประมาณนี้นะครับผม ตัวเล็กทำอะไรเนาะ นี่ครับชีวิตประจำวันนะครับ ของพ่อควานก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ฟ้าร้องเหรอ ร้องทำไมอย่าร้อง โอ้ทำไมพ่อใหญ่กินดีนะครับ ยืนกินอย่างเท่เลยนะครับ น้องชมพู่ก็จะกินข้างล่างนะครับตัวเล็กนะครับ กินไม่ทันพ่อใหญ่นะครับ บนสูง มาบ่เยอะ เสียงหิว ไปแต่มาไป โอ้นู่นครับบนสูงบนสูงเอาสูงสูงนู่นนะ บนสูงบน กินสมุนไพรนะครับนี่ ก็เป็นสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับ กินเพื่อ ไป บำรุงท้องนะครับแก่ท้องอืดท้องเฟ้อท้อง ทุกอย่างครับนี่ แก้ภายในนะครับ ช้างก็จะชอบกินนะครับเพราะว่า เขาจะรู้นะครับว่าไหนกินได้ไม่กินได้นะครับ <coughs> ชมพู่ก็กินนะครับ เชือกเลยนะครับ กินตรงนี้ก่อนนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับอากาศดีมากเลยนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับผม ไม่มีมลพิษไม่มี อะไรนะครับนี่ สูดอากาศตอนเช้านี่สดชื่นดีนะครับ ตมโดยรอบนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นป่าหมดเลยครับ อ้าวนี่ใครนี่โอ้ <laughs> ใช่ครับ บนสูงชมพู่บนสูงกินสูงสูงหน่อย ครับ ว่าเรา ก็ ให้เขากินแบบนี้ก่อนนะครับ โอ้พ่อใหญ่สุดยอดเลย ดึงกินดึงกินแล้วครับกินตรงนี้ก่อนสักพักนะครับเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำนะครับ เพื่อความสดชื่นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้พ่อใหญ่กินตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพาชมพู่ไปลงน้ำก่อนครับสักพักนะครับ ตอนนี้มาถึงน้ำแล้วนะครับ นี่ครับน้องชมพู่เล่นดินเยอะนะครับเราก็ต้องพามาลงน้ำสระก่อนนะครับพ่อใหญ่เล่นไม่เยอะ ไม่ค่อยเล่นดินนะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่จะไปสาดน้ำถูต้นไม้เลยนะครับ เอาลงเอาลงลูกเอาลง เอาลงเร็วเอาลง รับลงเร็วรับลง ระแวงนะครับได้ยินเสียงอะไรไม่ได้นะครับ แอบลงกลัวพ่อหนีนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ ฉี่ในน้ำหรือเปล่านะ แอบลงดิ แอบลงแอบลง เอาลงดิ เอาลง โอ้ยผมว่าแล้วนะครับ ฉี่ในน้ำเลยนะครับอึลงในน้ำเลยชมพู่นี่ รับลงรับลง รับลงไง รับลง รับลง รับลงดิ รับลงรับลงลูก ชมพู่ โอ้ฟ้าร้องนะครับ สงสัยฝนจะมาแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ดูแล้วนะครับ หัวหินนะครับบางทีนะครับถ้าฝนตกนี่บางทีนะครับ3 วัน 3 คืนก็มีนะครับไม่หยุดเลยนะครับ ดีนะครับที่ ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ถ้าลูกไปโรงเรียนนี่ ตากฝนทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมเขาอาบน้ำเสร็จเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มา มาแล้วชมพู่เสร็จแล้วนะครับ มา มาแล้วนะครับอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับ นะครับ มาถึงแล้วนะครับชมพู่อาบน้ำแล้วครับตัวก็จะดำเมี่ยมนะครับ พ่อใหญ่ไม่ต้องลงนะครับ ว่าไม่ค่อยเล่นดินนะครับ แต่นอนดีมากเลยนะครับนอนวันนี้2 ครั้งเลยนะครับพ่อใหญ่ เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะนอนเก่งนะครับพักผ่อนนะครับเขาเรียกพักผ่อน ช่วงนี้กักตัวครับพักผ่อน <laughs> พ่อใหญ่นี่ กินอย่างเดียวครับไม่สนใจใครจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับพ่อใหญ่เรา ให้แต่ได้กินนะครับ เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่ไปสาดน้ำแล้วก็ถูต้นไม้พอนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยเล่นดินครับน้องชมพู่ต้องลงสระอย่างเดียวนะครับ ถ้าอย่างนั้นล้างไม่หมดแน่นอนนะครับ
อ๋อว่าจะนี่
แต่ก่อนไม่มีนะครับสระนี้นะครับ พอควานนุนทับ ล้างจน อย่างว่าครับ แขนลอยหมดครับผม เมื่อยแขนหมดนะครับ
ยายมันว่า
ถอย ไปแล้ววะแม่สไปแล้ว
ไปหมอ
ก็ตั้งแต่เท่าตัวเท่าอยู่ทำไมอิง
เออ
สัตว์เท่าบุญวันนี้ไงทำไม
ไปมอน เนี่ยเจ้าแล้ว ผมแดงเลย เออไปมาครั้งที่มาดง
สุดยอดเลยนะครับ
นอน
เนี่ย ให้เขากินกับธรรมชาติอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่เสี่ยงต่อแบบ ช้างท้องเสียนะครับนี่ ก็ วันนี้พ่อควานก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับวันนี้
นี่ไปกัน
บรรยากาศยามเช้านะครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับช้างเขาอยู่ด้วยกันเขาก็จะมีความสุขประมาณนี้ครับ พ่อใหญ่ก็ ไม่ตกมันแล้วครับก็ไม่มีอาการหงุดหงิดใส่น้องนะครับใส่ลูกนะครับ เหมือนลูกนะครับรุ่นลูกนะครับ40 ปีกับ18 ปีครับ45 ปีกับ18 ปีนี่ รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็จะเป็นรุ่นพี่ของแม่ชมพู่อีกนะครับผม พ่อใหญ่ตะเลิดไปไหนลงน้ำเด้อ
ขึ้นไม่ได้เลย
นู่นเราไปลุโอมันเนี่ย
เดี๋ยวร่วง
วันนี้พ่อควานก็ ฝากแม่ๆด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้กำลังใจช่องพลายออมทรัพย์กันเยอะๆนะครับ นี่ครับ วันนี้พ่อควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ